กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแท้ไม่มี วันนี้รายการสาระแท้ไม่มีนั้นจะมาพูดถึงหมอนะครับ Plague Doctor นั่นเอง ถ้าใครเคยดูสารคดีหรือหนังเกี่ยวกับยุโรปยุคกลางบางเรื่องนะครับอาจจะเคยเห็นคนที่ใส่ชุดมาสคอตที่คล้ายกับอีกาอยู่บ้าง แต่ที่แน่ๆนะครับผมเห็นชุดนี้มาจากการ์ตูนเรื่องเบอร์เซิร์กอีกแล้วนะครับ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่า แล้วจะใส่ชุดแบบนี้ไปทำมะเขืออะไรที่ไหนมันก็มีคำตอบนะครับคนที่อยู่ภายใต้ชุดคลุมแล้วก็หน้ากากคล้ายกับจะงอยปากอีกาเหล่านี้ก็คือหมอนั่นคราวนี้ก็งงกันไปใหญ่เลยนะครับแล้วทำไมหมอต้องมาใส่ชุดที่มันดูหน้าขนตูดลุกแบบนี้ด้วย ครับเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยเย่ Plague Doctor ก็เป็นแพทย์เฉพาะทางประเภทหนึ่งนะครับที่มีอยู่ในช่วงยุคกลางของยุโรปโดยเฉพาะในอิตาลีที่เป็นต้นกำเนิดของ Plague Doctor ในช่วงที่ยุโรปยุคกลางนั้นได้มีโรคระบาดที่เป็นอันตรายและก็ทำให้ผู้คนเจ็บป่วยล้มตายมากที่สุดนะครับโรคที่ว่านั้นก็คือไข้ดำ หรือว่า Black Death นั่นเองผู้ป่วยในระยะสุดท้ายนั้นจะอาเจียนเป็นเลือดสีดำฝรั่งในยุคนั้นก็เลยเรียกกันง่ายๆว่าความตายสีดำหรือว่า Black Death หรือถ้าเรียกชื่อที่เราคุ้นๆกันนั้นก็คือกาฬโรคลักษณะของ Plague Doctor นะครับ Plague Doctor หรือในอีกชื่อหนึ่งที่คุ้นเคยกันนั้นก็คือหมอกาดำหรือว่าหมอปากนกสาเหตุที่เรียกเช่นนี้ก็เพราะว่าการแต่งตัวของพวกเขานะครับพวกเขานั้นก็จะใส่หน้ากากที่มีจะงอยปากแหลมๆคล้ายปากนกสวมเสื้อโค้ทที่หนาหนักแล้วก็ลงแว็กเป็นอย่างดีและที่สำคัญก็คือส่วนที่เป็นหน้ากากจะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นช่องไว้สำหรับมองสามารถเปิดปิดกระจกทั้งสองข้างได้ ในส่วนของจะงอยปากนะครับที่ใช้สำหรับการหายใจนั้นก็บรรจุไปด้วยกระบูนสะระแหน่กระเทียม ฟองน้ำชุบน้ำส้มสายชูนะครับเพื่อเอาไว้ใช้กรองเชื้อโรคนั่นเอง นอกจากนี้ส่วนอื่นๆของร่างกายก็จะถูกปกปิดอย่างดีด้วยกางเกงหนังรองเท้าบูทหนาหรือว่าถุงมือหนัง และสุดท้ายที่สำคัญก็คืออุปกรณ์ที่ไว้ใช้วินิจฉัยโรคนั่นก็คือไม้ด้ามยาวซึ่งมีประโยชน์มากนะครับในการที่จะไม่ต้องไปสัมผัสกับตัวผู้ป่วยโดยตรง จากองค์ประกอบของการแต่งกายของหมอกาดำนั้นทำให้เราทราบว่านะครับพวกเขาเข้าใจเรื่องการติดเชื้อและก็การแพร่กระจายเชื้อโรคในอากาศได้ดีที่หมอกาดำได้รับความนิยมมากที่สุดในยุคนั้นก็เพราะว่าหมอกาดำจะมีหน้าที่คอยรักษาผู้ป่วยที่เป็นกาฬโรค ในขณะที่แพทย์ปกติยังจนปัญญาที่จะรักษา โดยปกติธรรมดาแล้ว หมอกาดำจะถูกจัดให้เป็นแพทย์ทางเลือกมากกว่า จะเป็นแพทย์ที่รักษาผู้ป่วยจริงๆ โดยส่วนใหญ่แล้ว หมอกาดำจะเป็นแพทย์ที่ไม่ประสบผลสำเร็จในการเรียนวิชาแพทย์ หรืออาจจะเป็นพวกนักเรียนแพทย์หนุ่มๆ ที่ลาออกจากโรงเรียนสอนวิชาแพทย์ เพื่อมาหาความสำเร็จทางด้านธุรกิจทางการแพทย์ หมอกาดำส่วนใหญ่นะครับจะมีพันธสัญญา หรือได้รับการว่าจ้างให้ทำการรักษาโรคในแต่ละชุมชนไป ซึ่งเราอาจจะรู้จักพวกเขาในอีกชื่อหนึ่งว่า แพทย์ประจำชุมชน ถึงพวกหมอกาดำจะมีวิธีรักษาผู้ป่วยที่แปลกประหลาด และก็แตกต่างจากแพทย์โดยทั่วไป แต่อย่างไรเสีย แทบจะในทุกที่ในยุโรปก็จะพบเห็นหมอกาดำทำการรักษาควบคู่ไปกับแพทย์ทั่วไปเสมอ ถึงแม้ว่าหมอกาดำจะดูไม่ค่อยเหมือนแพทย์ที่ชำนาญการสักเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้เรียนรู้วิชาแพทย์มาเลย แต่อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็มีหลักปฏิบัติที่สอดคล้องกับทางการแพทย์อยู่บ้าง เช่น ความเชื่อที่ว่าเชื้อโรคนั้นสามารถติดต่อผ่านทางอากาศได้ พวกเขาจึงสวมใส่หน้ากากที่สามารถกรองเชื้อโรค หรือการทำความสะอาดบ้านเรือนให้สะอาดอยู่เสมอนั้น ก็ช่วยป้องกันการเป็นโรคได้ แต่หมอกาดำในฝรั่งเศสและในเนเธอร์แลนด์นั้น กลับไม่มีความรู้เรื่องทางการแพทย์เอาซะเลย ก็มีเรื่องเล่ากันอยู่ว่า หมอกาดำคนหนึ่งนั้นมีอาชีพเป็นเพียงคนขายผลไม้เท่านั้น การเป็นหมอกาดำในช่วงยุโรปกลางนั้น เป็นเรื่องที่ไม่น่าพิสมัยเอาซะเลย เพราะว่ามันมีความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคสูง และก็เป็นงานที่ยากเสียนิกระไร โอกาสที่จะรอดกลับมาจากการไม่ติดเชื้อโรคนั้นน้อยมาก ด้วยเหตุนี้หมอกาดำจึงเป็นงานที่อันตรายและค่อนข้างเสี่ยงทำให้คนที่ประกอบอาชีพเป็นหมอกาดำนั้นจึงมีน้อยมาก องค์สันตะปาปาคลีเมนต์ที่ 6 เคยว่าจ้างหมอกาดำพิเศษมา 6 คน ในช่วงที่มีการระบาดของกาฬโรค โดยพวกเขานั้นจะต้องเข้าไปดูแลผู้คนที่เจ็บป่วยในเมืองอวินยอง และนอกจากนี้ พระสันตะปาปาคลีเมนต์ที่ 6 ยังส่งหมอกาดำอีก 16 คนไปยังเมืองแวนิช ผลปรากฏว่ารอดกลับมาจากเมืองอวินยองได้เพียงแค่คนเดียว ที่เหลือตายหมด ส่วนที่ส่งไปยังเมืองแวนิส ได้เสียชีวิตจากกาฬโรค 4 คน อีก 12 คนนั้นหายสาบสูญไป ซึ่งคาดว่าคงจะหลบหนีไป และด้วยหน้าที่ที่เสี่ยงตายอย่างนี้นั้นทำให้หมอกาดำที่ประจำอยู่ตามชุมชนต่างๆ ได้รับเงินและสิทธิพิเศษเพิ่มขึ้น เป็นต้นว่า พวกเขานั้นสามารถที่จะตรวจและวินิจฉัยโรคหรือว่าผ่าศพได้อย่างอิสระโดยไม่มีการควบคุม นอกจากนี้หมอกาดำยังสามารถทำการค้นคว้าวิจัย หาวิธีการรักษาได้ด้วยตนเอง ยกตัวอย่างเช่นที่เมืองอิริเวนโต ได้ว่าจ้างหมอกาดำที่ชื่อว่าแมทธิโอ ฟูแองเจโล เป็นเงินถึง 200 ฟลอริน ซึ่งมันมากกว่าการว่าจ้างแพทย์ธรรมดาถึง 4 เท่าเลยทีเดียว แต่ด้วยเพราะความที่ต้องการตัวและก็มีค่าจ้างสูงเป็นอย่างมากทำให้เกิดมีการลักพาตัวและมีการเรียกค่าไถ่หมอกาดำขึ้น ดังเช่นในเมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนนั้น ได้มีโจรลักพาตัวหมอกาดำ2 คน และก็เรียกร้องค่าไถ่ ทำให้ทางการบาร์เซโลนานั้นต้องจ่ายเงินเพื่อไถ่ตัวทั้งสองคนกลับมา ก็จบไปแล้วนะครับกับหมอกาดำแหมอันที่จริงพวกเขานี่ก็เสี่ยงกับการที่ต้องติดเชื้อโรคนะครับ และก็ต้องหาวิธีมารักษาคนป่วยอย่างยากลำบากอีกด้วย แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าวิทยาการด้านการแพทย์ในยุคกลางนั้น ยังไม่พัฒนาเหมือนทุกวันนี้ แต่ก็ใช่ว่าการรักษาของพวกเขานั้นจะไม่มีหลักเกณฑ์หรือว่ามั่วนิ่มไปเสียทีเดียว การให้คำแนะนำด้านการสุขอนามัย และการป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคนั้น ก็มีต้นกำเนิดมาจากพวก Plague Doctor นี่แหละ อีกทั้งพวกเขายังต้องเสี่ยงภัยและก็เสียสละตัวเอง ต้องเดินรักษาผู้ป่วยในสถานที่ที่มีโรคระบาดที่ไม่ว่ายาที่ไหนในโลกก็ยังไม่สามารถรักษาได้ ถึงแม้ว่าจะต้องแลกด้วยค่าจ้างที่แพงก็ตามที